เจมซ่า
ตัวเดียวนะ
โดนอะไรกาโต
บีเว้ยแล้ว A ค่อยออก B 4เลยก็ได้
กูได้
ดึงบีได้นะผมดึง
ไม่เพราะว่าถ้าสมมติเล่นโซนบีอ่ะมันดีอย่างหนึ่งคือเขาจะบล็อกหน้าบ้านเว้ยแต่ว่าล่างสะพานเขาจะไม่บล็อกเว้ยเพื่อน
ล่างสะพานเป็นไอ้นั่น
กูใช้วิธีเดินไถไปให้ ไกด์ถ้ามึงจะเล่นล่างกับกูอ่ะกูว่ามึงจะเดินกับกูหรือว่ามึงจะเดินหน้าบ้านถ้ามึงเดินหน้าบ้านมึงเจอตัวหนึ่งแน่นอนเขาเล่นจังหวะสอง
มาเล่นข้างล่างดีกว่าเล่นข้างล่างดีกว่า
กูว่าเล่นข้างล่างเดี๋ยวเว้ยแล้วถ่ายไปอ่ะ
งั้นไอ้คนที่อยู่บนบ้านก็ระวัง
ต้องสีไฟใจเย็นต้องสีไฟ
กูคิดว่ากูจะไม่ถ่ายไปว่ะ
หมุนพี่หมุนเจ็บ
เจอลำพูนเหรอ
เจ็บ
ทำไมเป็นโตเกียวอ่ะหรือเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
เดินล่างสามได้ป่ะเดี๋ยวกูเล่นบนห้องให้
ข้างล่างสามเลยเหรอ
เออ
ไป
ติดไว้
ออกมาโคตรไกลเลยนะเว้ยทำไมโดนวะ
ไม่ต้องรีบพี่แบงค์เดินได้ โอ้โห
เชีย
สามแยกสองเลยพี่ข้างล่างข้างบนเลยพี่แบงค์จะเดินมาด้วย
ต้นน้ำต้นนึง
อู้เขาโหดมากเลยใช่ไหมเนี่ยโตเกียวเนี่ย ลำพูน คือลำพูนใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ค่อยได้อยู่
นั่นแหละต้องตีเว้ยแล้วให้
อุ้ย เอาว่ะ
ยังไงต้องตีสองทางเว้ยแต่ว่าต้องไม่มีใครโดนเปิดเพื่อไปช่วยเอดิ ไปช่วยพลก่อนเลย
มึงรอระเบิดรอระเบิดเดี๋ยวมึงไม่ไป
เออแล้ว
รอระเบิดรอ
คนโดนลุมตอนเนี้ย ระเบิดหน้าบ้านมา
ระเบิดแม่งโคตรแสบ
อันนี้ทีมหญิงเหรอ ที่ไอ้ไกด์เจอนี่นะ
งงเลยอันนี้คืองงเลย
ตัดนะอิมคนเดียวนะสองคนนะ
เฮ้ยบังบวกหนึ่งนะเว้ยเพื่อนเราต้องตัดคืนนะระวังโดนตัดคืน
เพราะมันตัดบนห้องแน่เลย
อ่ะเดี๋ยวผมหาไกลๆให้
ใช่เหรอ
ระเบิด
ห้องเล็ก
การต้องสแนปหา
ห้องเล็ก
พี่ตามให้พี่ตามให้
ห้องเล็กสมมติ
ต่อยช้านะรอนึงพี่เดินเช็คให้
ห้องใกล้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 
อ๋อมีชายด้วย
ไอ้สะพานใกล้เนี่ยบนล่างอ่ะเอาไง
บนล่างเลยนะ
ผู้หญิงกี่คน
ตีสองทางตีสองทางตีสองทาง
กูเดินให้ก่อนกูเดินให้ก่อน
หญิงลงรายการชายเขา ไม่น่า อันนั้นปะเครียดปะ ผู้หญิงลงรายการชายแต่ชายลงรายการหญิงไม่น่าได้
มีถอยนะเว้ย
ระเบิดไล่ก่อนได้ระเบิดไล่แล้วเข้าได้ ผลระเบิดจะบอมให้
พี่ปาเบิดหลุม
ขอแยกประเภทเหรอ
สองลูก
สรุปผู้หญิงไหมเนี่ย
ค่อยเดินพี่
แป๊บนึงนะทุกคน ผมเข้าห้องก่อน
พี่บอลเดี๋ยวผมเลี้ยงเลยใกล้
เฮ้ยวางได้
ยังไม่จบเหรอ
หลุมไม่อยู่ล้อม
อ๋อยังไม่จบโอเคจบแล้วบอกด้วยนะถ้าจีจบแล้วบอกด้วยนะ
ไปดูหลังนะ
พี่บอลมาเลย
ข่าวไม่ชัวร์ครับ
กูถอยนะ
ไอ้หลังมาแล้วหลังถึงแล้ว หลังถึงแล้วเดินขวาหลังใกล้มาก
อ๋อเขาลงทั้งหญิงทั้งชายแสดงว่าหญิงล้วนเหรอ หญิง5คนเลยเหรอ
ไอ้นายตัวนึง
ไอ้บอสเอ็กนี่ไม่น่าใช่ผู้หญิงป่ะบอสเอ็กชื่อบอสเอ็ก
ไอ้นายตัวนึงใช่ไหม
เออ ไอ้นายตายตัวตายแล้ว
กานินี่อาจจะใช่กานิ ซีโฟ
เอาไกลตัวท้ายเพื่อน
ลิตเติ้ลชิคน่าจะผู้หญิงสกายเซอร์เคิลไม่แน่
มันมาตุยหลังไว้
ผมจบตรงไหนพี่ปาล์มจบของพี่ปะเนี่ย
ไหนวะ ไม่ซ้ายบนพี่นิดนึงไอเจ นิดนึงนิดนึงนิดนึงฮะ
เหลือกี่ทีมละ
เหลือสองทีม MSC กับอาริแคท
อาริแคท
อะไรพี่
ยังไงศรัทธาในพี่ก็คือจบใกล้ๆกันแหละไอเจจบใกล้ๆที่พี่มาร์กแหละจริงๆมันก็แบบ มันก็เลือกเล่นได้อะนะ ให้พี่บอกอีกป่ะ
ผมเกมหน้านับถือ
คือจริงๆเขาน่าจะให้พูดได้จนแบบเห็นวงเนาะโค้ดอะ พี่คงแบบ mark ให้พวกแกรัวๆเนาะ
ไม่ที่
เฮ้ยบินอย่างนี้วงอย่างนี้โอ้โหเล่นอย่างนี้ลายนี้โอ้โหสุดยอดเอ้ยกูม คือเอเจอทีมอะไรเนี่ยหญิงเหรอ
ทีมหญิง
หญิงล้วน
โค้ชพี่หญิงแชมป์โลกด้วยพี่
ใช่แต่หญิงล้วนเลย5 คนเลยเหรอ
ใช่ใช่
เย็ดเบ็ด
พี่ไก่แพ้ชัวร์พี่ไก่ชอบแพ้ผู้หญิง ตั้งแต่เนชั่นละ
ไม่ได้เป็นโค้ชพีบีครับนั่งดูเฉย ระหว่างรอห้องไง
ที่วางตัวหนึ่งที่วางตัวหนึ่ง
วางอยู่
หน้าที่วางหน้าที่วาง ลง L ลง L
วางหลุมเลย
ที่วางหลุม ที่วางหลุมพี่
ที่วางที่วางที่วางตัวหนึ่งที่วางตัวหนึ่ง
ไม่จะแซวกันเหรอแซวกัน ยิงล้วน โหดเลยอ่ะ มาถึงรอบนี้ได้โหดอยู่แล้วอ่ะผมว่าใช่ไหม มันก็ต้องโหดมากๆเลยดิ ไอ้พวกมั่วเขาอาจจะแบบว่าเขาไม่เชื่อจริงๆว่าเป็นทีมหญิงเพราะว่ามันเก่งมากเลยอะไรอย่างงี้ไงแต่แซวกันดิเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก
ดีเว้ยขอสติหน่อยสติหน่อย
โอเคขอสติ
จังหวะ
จังหวะแล้วมันกลายว่าเราจะโดนเขายิงฟรีเว้ย
เออ
ไม่เป็นไร
ได้เราใหม่
คิดซะว่ายอมให้น้องผู้หญิงเขา
ตามมาด้วยขึ้นมากันพี่มา
ขอดูเกมนี้ก่อนเข้าห้อง
ขึ้นมา
โอ้โหทางมันยาวจังวะเหมือนสะพานใน SF เลย ด่านเลยนะไอแจนสะพานใน ด่านสะพาน SF ชื่อด่านเลยนะ
เหลืออะไรพี่ไก่
สะพานด่าน
บริดจ์ป่ะ ไม่ใช่ ด่านสะพานดำๆอ่ะยาวๆอ่ะ
ดำที่ไม่มีแข่งใช่
ใช่ที่ไม่มีแข่งอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่
บริดจ์ป่ะวะ
เรียกมาด้วยมา
ใช่ปะ
ใช่แหละมั้งผมไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยได้เล่นนะ คนเกรียนเขาเล่นกันนะดิ
พี่ถามไม่เฉยมันเหมือนเลยดูหอยไกลแล้วมันเหมือน
ใต้น้ำเป็นที
เอออ๋อตั้งแต่ทีเขาแล้วอันนี้รายการอะไรอ่ะไม่ใช่เราเกาหลีกันเหรอ
พีกดพีหรือกดเฮดวะกดพี
อะไร
มันจะพุ่งอ่ะมันจะพุ่งอ่ะ
อ๋อกดพีที่ print screen นะ print screen
พี่ทันนะพี่ทันนะ
ทัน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 
พุ่งพุ่งพุ่ง
ทันหมดอ่ะฟันกำแพงกูว่าทันทันหมด
แง้นแง้นแง้นวิธีการแง้น ห้องกีแล้ว
เล่นมาห้องให้
มาพี่ว่าต้องออกแทน
ใช่อย่าเพิ่งรีบบอกเราโดนสีไฟกูเล่นให้ก่อนรอ
อยู่โมงด้วยเหรอ
ไม่มีสีไฟ โอ้โหรถจิ๊บ
แต่ไกลแต่ไกล
รถจิ๊บตัวแต่ไกลตัว
แต่ไกลตรง
ไฟ
แต่ไกลตาย
เฮ้ย
เอาไกลแล้ว
ไกลๆตัวนึง
ตักไว้
อุ้ย โอ้ยอย่างงี้ก็เอาไปเถอะครับ
ต้องไม่เดินก่อนวะทางอื่นอะบอก
เชี่ยอย่างงี้ก็เอาไปเถอะครับจริง ยิงอย่างงี้ เดือดเกิน
สื่อสารกันดีๆกูว่าการอยู่นะ
เดือดเกิน อ๋อเราเก็บคะแนนเอาไปทิ้งเขาลอกโอเค เข้าแล้วแหละเนาะ โอเค เราปล่อยไก่ไงปล่อยไก่เราไปเอารอบเราเอาจริงไงเราเอาจริง ซินซินกานิส สี่เหรอหรือกานิซีโฟ ลิตเติ้ลชิคบอสเอ็กโอ้โห เฮ้ยมี PC คาเฟ่ด้วยว่ะเดี๋ยวนี้ยังมีเน็ตคาเฟ่ด้วยเหรอ ที่ต้องเล่นแต่ร้านเกมอ่ะ ที่แต่ก่อนมีเติมอ่ะ
เอาไว้
โมโม
ระเบิด
เออคมคม
โดนระเบิดนะเพื่อน
บึ้มแน่เลยยัดแค่
กูเวลาเขาอันนี้มีคนมาดูจากภาพไหมเนี่ย
ไอ้พล
อ๋อก็คือแบบชนะก็คือถ่ายรูปส่งเขาใช่ป่ะว่าชนะเท่าไหร่ไอ้เชี่ยโคตรคลาสสิกเลยว่ะแจน เหมือนเราเลย ที่ถ่ายรูปส่งในกลุ่มอะ <laughs> ใน Facebook อะ
พี่ป่าพี่เคยชนะแล้วส่งรูปด้วยเหรอ
เคยดิโอ้โห
เอาดี
เออเคย พี่เคยแข่งไอ้แจนพี่เคยแข่งที่สองเลย แต่รายการนั้นพวกนั้นไม่ได้ลงพวกทีมแข่งเก่งๆไม่ได้ลง มันเป็นรายการแคนวอลอะ
ไม่ได้ดูหน้าบ้านนะ
ที่ชนะเราจะได้ชื่อติดประจำเซิร์ฟอะ จำได้ปะ
แล้วพี่ก็ไม่ได้ดิ
เออพี่แพ้ทีมเฮียชื่อทานเซนเดอร์เฮียอะไรไม่รู้คุย เป็ด
ลวงเอนะเว้ยลวงกลับ
พี่เข้ารอบชิงเลยแล้วไอ้เจ
เงียบเลยอ่ะพี่
โอ้พี่ปานพี่หลอกพวกผมโหลดมาแล้วก็มานั่งติดรอ
ไม่แต่แจนเก่งกว่าพี่อีกมึงเล่นกับไอ้แจนอะหัวบวมเลยมึงอะรอดูไอ้สัส
ใครอยากเล่นกับพี่วะพี่ปานนั่งอยู่ตรงมุมกล่อง
เอ้าหัวโผล่นิดเดียวไง มันยิงข้ามกล่องได้ไม่เหมือน PUBG นะไอ้แจนเนาะไอ้แจนเนาะเออ แค่หัวโผล่ก็ยิงได้แล้วอ่ะปืนอ่ะ
กระโดดอ่ะผมกระโดดเลย
เออ
ซอยตัวท้ายรอ
พวกอยู่หลังกล่องต้องกระโดด
ใช่
สแปมไว้สแปมไว้มันไอเดฟมันจะลูกมันจะออกแบบ ปลายมันจะออกแบบนิ่งอ่ะ ถ้าเราลากโดน
เจ็บมาก
ชื่อเหมือนว่าอะไรใครอ๋อใครชื่อจุด นี่เขาก็มีชื่อจุดเลย
ไหนก็ไม่รู้อีเหี้ย
ชื่อจุดคือแบบ pro player อะไรอย่างงี้เหรอ ใช่ไหม โอ้มุมสวิตว่ะ
เอกับหมุนนะ
หมุนไม่มีนะหมุนไม่มีนะ ไปลองเซตเอนะลองเซตเอ
สะพานไม่ปาระเบิดเลย
เอาใหญ่บึ้ม
ตาย
สวยเพื่อน
หมดแล้วว่ะ โอเคเอ็นวินกูแหกปากจาดเมื่อกี้ตาย
ระเบิดซอยอยู่
ไม่มีใครดูหมุนตำแหน่งขาดไม่มีใคร
ตาย
ไม่มีใครดูหมุน
ดูหมุนให้กูดูให้กูดูให้เอาไออิมไปดูไปอิมไป
นายพล
เอ้ยนาย100%ตัวหนึ่ง
เอออยู่กับพี่แบงค์
โอเค
ดูหมุนให้อยู่ดูหมุนให้อยู่
คิดว่าเราแชมป์ประเทศได้ไหมอันนี้แชมป์ประเทศใช่ไหมเอาไปต่อไหนเนี่ยเอาไปต่อไหน
คิดไว้พี่แบงค์
ครบยังครบยัง
มีไปต่อไหมมีไปต่อไหม
ซอยสองซอยสองสองตัว
อุ้ย
ตายอยู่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 
โอ้ยลายคุยเลยวะเนี่ย
ล่าสุดซอย
ไอ้บ้าเลย
เฮ้ยถึงอยู่แต่เฮี้ยหน่อย
แม่งนั่งกูยิงป่าได้ปะ
ได้
เจมกับเจเคยแข่งอเวอร์วอตมาก่อนครับ
ไปกลับห้องใหญ่มากัน
มันตั้งเองไม่ได้พี่อ๋อต้องให้เจมตั้งให้โอเค เออพอเข้าใจอยู่
เฮ้ยเจม
สวิตว่ะ
เจมอยู่ปะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เราเล่นใหญ่เล่นวัดซอยนะ
ผมจะฆ่า8 บิตตัวที่มันมาเอารถละ
เฮ้ยเรียกไอ้เจมส์แล้ววะเนี่ยเรียกไอ้กูไปแจมไปดิสักคนเนี่ยไอ้เจมส์กว่าจะมาฟังแผน
ไม่อยากได้คนโดดรถอ่ะ คือมันไม่รู้มันตาย
รถไหนวะพี่ตรงไหนตรงนี้เหรอ
แต่แถวเส้นเนี้ยไม่รู้รถเอาตรงไหน
เฮ้ยเจมส์มึงสร้างศัตรูอีกแล้วนะไม่น่ารักอีกแล้วนะ
อ๋อมันบินไม่ถึงก็ต้องเอารถป่ะ
อ๋อโอเค ไอ้เจมส์มายัง
ไอ้บวกไปได้บวกอยู่ไกด์เราได้น้ำละไก่มึง
พี่บอลอยู่คนเดียวแล้วพี่บอลคนเดียวแล้วเป็น แม่ทุกคนนอกให้ด้วยน่ะ
ดูต้นน้ำกูพึงเด็กกูจะไปเล่นไปไกล
หน้าบ้านตัวนึง
ใต้น้ำดูไม่ได้พี่แม่
ดูไม่ได้ใช่
ผมดูห้องออก
ไกด์ไม่เล่นเองเลยเล่นเองเลยเล่นเองเลย
มาเนี่ยเจมส์
เล่นเด็กกงเด็กไกลที่ไหนไม่อยากเล่นเลยเพื่อน
พี่บอลดูล่างอย่างเดียวพี่บอล
เจมส์มายังเนี่ย
หน้าบ้านมีตัวนึง100%
เพราะว่า
เรียกชาถึงกันเนี่ย
วงขวาอีกเพราะว่าวงขวาอีก
ไอ้เจมส์อย่าเพิ่งมาไอ้เจมส์
มึ
งลงแถวๆมาปากกูดิเอารถอ่ะ
โอ้ยชื่อขึ้นด้วยเหรอเหมือนไอเดฟเลยไอเดฟก็มีชื่อขึ้นก็อยู่ในควัน
เออเอารถมันก็พอถ้าข้ามมันไม่ได้ถ้ามันเข้าปากปล่อยแม่งวิ่งเลย แต่ถ้ามันแบบโดดไอ้บินลงไปไกล
เอารถไหน
ที่ผมต้องโดดก่อนวะทุกคน
รถถังตัวท้าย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 
ไกด์ไกด์ไกด์ เจ้าเก้าถ้าเจ้าเก้า
<laughs>
เราไม่มีแข่งใช่ครับใช่ครับ
เขากดดันแล้วเขาต้องไวแล้วเว้ย ระวังไว้ดี
โอเคเขากดดันแล้วอ่านเกมอ่ะซีโอกูอ่าน
เรียกกูแล้วหนาเดี๋ยวกูเรียกแม่มึงกลับบ้านเลยนะ
ถ้าเมื่อกี้ไปตีซีแล้วกับตีแซด อย่างที่จะฮ่าใช่เหรอใจพูดอย่างนั้นเหรอ เกิน
แต่กูลืมไปมึงไม่กล้าหรอก
เงียบหมดเลยเพื่อน
ไม่ต้องรีบพี่ให้เห็นระเบิดแจ้งแล้วระเบิดแค่นั้น
เขากดดันนะ
ใครลงตรงนี้
เล่นต่อสมกใหญ่หน่อย
ตรงไหนคือรถไว้เหี้ย
ดูมองดูอ่ะผมไม่มีว่ะ
หน้าบ้านหน้าบ้านมีหน้าบ้านไม่ใช่รถไม่ใช่รถ
เฮ้ยกูมีมอไซค์ ไม่ใช่มอไซค์นี่หว่าไอ้เหี้ย
เดือดดูดิเหี้ยรถเส้นนี้
กูไม่มีรถเลยเจ๊
เออกูมองหาอยู่
ไอ้ดีก็ไม่มีเลย
เจ้ากวยแฮปบินลิโม
เฮ้ยไอ้เจมมาหากูดิ
ไอ้เหี้ยนิวโดนแบน
กูได้กูเอาปืนลงดาดฟ้านี่นะ
มันลงบ้านหลุมไหมพี่มันจะเอามอเตอร์ไซค์บ้านหลุม
เย็ดแม่แล้ว
กูมีรถปะ
เลย
ขับรถ
ไม่มีพี่
พอตัวนึง พอตัวใหญ่ตัว
โอเคโอเคอีโฟกัสอยู่นู่นใช่ปะ
ถ้าหลุมมันก็ไม่มีรถนะเว้ย
มีมอเตอร์ไซค์พี่มีมอเตอร์ไซค์
ไอ้ระเบิดมานึง
เออเห็นแล้ว
เจ็บมันต้องถอย
เหี้ยลงยิงมัว
ไม่เป็นไรไกลนะ
เฮ้ยรถมันไม่ drop เลยว่ะ
โคตรเหี้ยไอ้เจมพากูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวรอหารถเอา
หาไม่เจอ
ดูใหญ่ออก
กูหาแล้วไอ้เหี้ยไม่มีเลยเส้นเนี้ย
เอามาวงท้ายเหรอ
ให้น้ำเนียนได้
พอตัวหนึ่ง
เอามันปะสักหน่อยกับมันปะ
มันเข้าบ้านหลุมไปอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ตัวนึง
ไม่ใช่เจ๊
นี่กูยิงโดนนัดหนึ่งแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
อยากขับรถพาไปเอามันได้นะพี่
ตาได้ผมแบบ
สวย
แป๊บหนึ่ง คิดก่อน
ไอ้หมุนใกล้
ไม่มีสัตว์โกดังมีคนลงปะวะโกดังปกติมันลงไม่ลง
มันลงตัว
สองที่ขอสองที่ได้ปะ
เจมเข้าไป
ขอสองที่ได้ปะ
ไม่จบไปเลย
กูขึ้นหมุนให้มัน
เนี่ยมันไม่ยอมขับรถออกว่ะเมื่อกี้
ขอสองที่ขอสองที่
ตัวเดียว
โอ้ยากนะเว้ยเราวงแรกอะ
เดินหลุมเดินหลุม วิเดียวสวยพ้น
วินเดียววินเดียว
เดี๋ยวเพื่อนมันมาช่วยเพื่อนมันมาจากอะไรเจม
ตึงครับ
เพราะไปเรียนรอมันในโกดัง
เฮ้ยเรากินเขาศูนย์เลยนะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนมาขับรถละ
กำลัง
จะไม่ไปรับเหรอ
มีรถเว้ย
กันบี
มีแค่มอเตอร์ไซค์คันเดียว
แต่รถกระบะไกลนิดนึง
ไปดู
เพื่อนมันจะขับมาโกดังวะ
เออมึงตัดเลย
เหรอ
เฮ้ยกูว่าเอมึง
ใครโดน report ไปครับ
ไม่ต้องกูเอง
ยังอยู่ล่าสุดยังอยู่
มันออกไปไหนไม่ได้เนี่ย
น่าจะมาฟาร์มโกดังปะเฮ้ยมันขับไปไหนอะขับไปหามึงวะไหนเจ
กลับมาอีกกลับมาใช่กลับมาที่เดิม
เดี๋ยวขับไปหามึงเลย
กูคิดว่าน่าจะเอเว้ย
เออใช่พี่โอกาสเอเยอะถึงเอบึ้ม
มันขับไปหามึงนะ
เออ
ไม่ต้องโยกมานะกูคังคนเดียวเอง
เรื่อง
มันขับวนกลับไปวะ
ถ้าบ้านเดินเข้าได้นะบอกก่อน
เฮ้ยตัวนี้ไม่อยู่พี่จะไปแล้วพี่เจ
อันนี้คือชนะป่ะ
อยู่แต่ยังอยู่
4-0นั่นเนี่ย
วนดูมึงเหรอ
เออ
บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าบ้านฟ้าพี่หลังแรกเลย
มีบักกี้คันนึงด้วยเจ
น่าจะยังอยู่ยังอยู่
สองตัวไหวเฮียเฮ้ยมันยิงกันดาวหนึ่งด้วย
ในบ้านมึงปะ
เออในบ้านกูเลยบ้านสองชั้น
ต้องรับผมพี่แจน
เออกูรับมึงไปด้วย
น้องตัวหนึ่งน้องตัวหนึ่ง
ไปพี่หัวใจ
พี่ไกด์คนเดียวพี่ไกด์
ตัวน้ำตัวน้ำตัวน้ำตัวนึง
บักกี้
ขับออกไปแล้วบักกี้ขับออกไปแล้ว
ตัวน้ำเจ็บมากตัวน้ำเจ็บมากตัวน้ำเจ็บมากแบงเจอแบงเจอแบงเจอเจอเจ็บเจ็บเจ็บสวย
เฮ้ยสองตัว
เดี๋ยวสองตัวท้ายเดี๋ยวสองตัวท้าย
อยู่บ้านกูหมดเลยนะเว้ย
เออเดี๋ยวแค่สองตัวนะเว้ยบักกี้ขับออกไปแล้ว
ตัวท้ายเดี๋ยวตัวท้ายตัวท้าย
เดี๋ยวบอลเดี๋ยวบอล
ป่วยเฮียไม่มีรถเฮียอะไรเลยสัตว์น่าเบื่อ
ปิดได้เลยพี่ผมอยู่ไซก้าอยู่
จะบอมเสียง
เดี๋ยวบอลเดี๋ยวบอลเดี๋ยวบอลที่วาง
เจมรอข้ามมอเตอร์ไซค์หน่อย
ต่ออยู่
มึงรอเจมตัดมอเตอร์ไซค์
อ๋อข้อมูลแล้วสองเราจะแพ้โอเค อันนี้คือถ้าเขาได้วินนี้คือเสมอ อันนี้เราชนะปะถูกปะ อันนี้เราถูกปะเราชนะถูกปะ
อยู่ชั้นสองเว้ย
เมื่อกี้ใครคนยิงคนสุดท้ายอ่ะ
เลยมันกูได้สอง
ตรงนั้นแหละ
เออไกล
สองดิ
ระวังชั้นสองเห็นด้วยเจม
แม่กูบอกแล้ว